สวัสดีค่ะ กินกับตุ๊กอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ พริกกะปิ ผักสดและผักต้มจ้า มาเลย แล้วก็ไข่เจียวข้าวสวยๆ ข้าวสวยๆ ข้าวสวย ข้าวสวย กินเพื่ออยู่นะคะเพื่อนๆ กินเสร็จแล้วก็จะได้ไปทำงาน อันนี้คือทำงานตอนเช้าแล้วเบรก ตอนนี้เป็นเวลา 20 to 11 20 to 11 10 อีก 20 นาทีจะ 11 โมงเช้านะคะ ก็เป็นเวลากินข้าวเช้าค่ะ เพิ่งได้กินข้าวเช้าแล้วกลับมา เดี๋ยวก็ต้องไปทำต่อนะคะนะกินเพื่ออยู่นะ มีน้ำพริกกะปิ มีผักสด มีผักต้ม มีข้าวโพด เขาเอิ้นข้าวโพดแอดเนาะบ้านเฮาโพดแอดเข่ากับไข่เจียวแค่นี้เลยนะคะ โอ้ยตุ๊กจะมาเล่ามาคุยน้ำนะคะ กินไปคุยไปเนาะว่าตุ๊กยุ่งยุ่งนะคะ เพื่อนๆขอโทษด้วยนะคะ ที่แบบว่าไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านไหนเลยนะคะ ไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆเลย ขอโทษจริง ๆ นะ เพราะว่ายุ่งมากเลยตอนนี้นะคะ มีแตงด้วยนะคะนั่นแหละ ก็อยากแบบอยากมาคุยกับเพื่อนๆบ้าง เพราะว่าไม่มีเวลาไลฟ์สดก็เอามาเวลามาอัดคลิปยาวเนาะคลิปยาวเวลากินข้าวอย่างเงี้ยพอบ้านเราจิ้มไปเลย กินคนเดียวไม่มีดราม่าไม่มีช้อนกลาง จิ้มแล้วก็งับหวานมากข้าวโพดแบบคลิปตุ๊กก็ไม่ได้ทำนะเพื่อนๆ เนี่ยก็เลยต้องมาทำคลิปอัดคลิปกิน แล้วก็คุยไปด้วยกินไปด้วยอย่างนี้นะคะ เพราะว่าจะไม่มีเวลาจริงๆเนาะเมื่อวานนี้ ไปเรียนเย็บผ้า ไม่ได้ไปดูลูกน้องไลฟ์สดเลย ลูกน้องปุ้มไลฟ์สดไม่รู้เป็นยังไงบ้าง งานไลฟ์6-7 ชั่วโมง โอ้ my god สุดยอดเก่งมากยกเตียวค่ะนิ้วให้อ้าวไม่ขึ้นอ๋อลืมไปว่าอีกแอปหนึ่งไม่ใช่แอป Facebook <laughs> ไข่เจียว ผักม้วนม้วนม้วนแล้วก็ ตุ๊กชอบกินผักนะเพื่อนๆ บางคน ตอนเด็กๆชอบกินผักชอบมาก กินแบบน้ำพริกกะปิใส่ข้าวตักกินแล้วก็กัดผักเงี้ย การอัดคลิปยาวนะเพื่อนๆ แบบถ้าใครมีเวลาทำคอนเทนต์น่ะ คนนั้นอาจจะได้ตังค์นะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีเวลาทำคอนเทนต์ถึงผ่านแล้วนะคะ เพื่อนๆ มันก็คุณก็ต้องทำคอนเทนต์ คุณก็ต้องลงคลิป คุณก็ต้องลงคลิปให้แบบมีคนดูนะคะ คนถึงจะมาดูแล้วก็ โฆษณาเข้าอะไรแบบเนี้ยเนาะ พี่ตุ๊กก็ ผ่านแล้วแต่ไม่มีเวลาทำคอนเทนต์เลย แล้วก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรก็เลย ไม่ ถ้าถามว่าไม่ได้เยอะนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้เยอะ น้องๆแชทมาถามหลังบ้านว่า พี่ตุ๊กผ่านแล้วโฆษณาสตรีมได้เงินเยอะไหมบอกไม่ได้นะคะ เพื่อนไม่ได้เยอะไม่ได้ แต่ก็สนุกนะคะเพื่อน สนุกแล้วก็ได้เพื่อนด้วย ถามพี่ตุ๊กว่าทำต่อไหมทำต่อนะคะ เคยท้อไหมก็ เคยท้อ แต่ว่า ทำไมถึงทำต่อรู้ไหม เพราะว่าเพื่อนๆนะคะ เราคิดถึงเพื่อนๆขนาดพี่ตุ๊กอะ ต้องมานั่งคุยคนเดียว แล้วก็ต้องมานั่งคุยกับกล้องคนเดียว เพราะว่าเราไม่มีเวลาไลฟ์สด เราไม่มีเวลา ทำคลิป เรามีเวลากินข้าว แล้วเราก็ต้องกลับไปทำงาน คือช่วงนี้อาทิตย์นี้จะทั้งอาทิตย์อีกแล้ว ก็คือไม่มีเวลา แล้วก็เลยต้องมานั่งแบบนี้ไลฟ์สดแบบนี้ มาคุยกับเพื่อนๆแบบนี้แล้ว ผ่านจอแล้วเราก็แล้วพี่ตุ๊กก็จะไปคอมเมนต์ตอนดึกกลับมาแล้วก็ ไปตอบคอมเมนต์ตอนดึกนะคะ บางครั้งก็อาจจะช้าบ้างอะไรบ้างก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นะ กินง่ายอยู่ง่าย ง่ายเกิน <laughs> กินคนเดียวมันก็ดีอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆนะ มันง่ายแล้วมันก็สะดวกเพื่อนๆ ไม่ต้องมีช้อนกลาง ไม่ต้องมี จิ้มนั่นจิ้มนี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อุ้ยกินข้าวกับตุ๊กนะสบายๆนะเพื่อนๆไม่ต้องเรื่องมากเรื่องเยอะ นะ โอ้ อันใหญ่เลย อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว เอานี่นะ เริ่มกินตั้งแต่อัดคลิปมาเนี่ย กินกี่นาที เนี่ย คือกินกี่นาที คิดดูแล้วกันว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองขนาดไหนนะคะ เพราะว่ายิ่งตุ๊กทำบ้านเสร็จเร็วขึ้น ตุ๊กก็ได้ย้ายเร็วขึ้น แล้วบ้านหลังเนี้ย ที่นั่งอัดคลิปอยู่ตรงเนี้ย เราก็จะขาย เราก็จะได้กำไรนะ แล้วก็จะได้เงินเร็วขึ้น ก็ต้องรีบทำบ้านหลังนู้น เพราะว่าเราทำไปทำมานะคะ นะ ไปแล้ว ไปทำงานต่อแล้ว บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีค่ะ